ปกิณกธรรม เรื่อง ปริญญาสาม บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2546
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน ปาฐกถาธรรมในวันนี้ท่านจะได้ฟังเรื่องปริญญาสารนะครับ ที่เกิด เสนอหัวข้อนี้ขึ้นมาก็เกี่ยวกับว่าระยะนี้เขารับปริญญากัน ที่นั่นที่นี่ นะกำลังนึก หัวข้อไม่ออกอยู่พอดี นะครับ นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็อ๋อทางศาสนาเราก็มีปริญญาไม่ใช่ไม่มี สามเหมือนเขานั่นแหละเขาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เราก็สามเหมือนกัน นะครับ ยาตะปริญญาตีรณปริญญาปหานะปริญญานะครับ เป็นปริญญาที่ ไม่ต้อง รับมอบจากผู้อื่นนะครับ บุคคลใดประพฤติดีปฏิบัติชอบ เกี่ยวกับจะกระทำที่สุดทุกข์ให้แจ้ง ถ้าปฏิปทาผู้นั้นเป็นไปอย่างถูกต้อง เขาจะได้รับปริญญาเหล่านี้ มีญาตปริญญาเป็นต้น นะครับ ท่านทั้งหลายท่านคงจะทราบเกี่ยวกับกิจของอริยสัจแล้วนะครับ ว่าอริยสัจ สี่ มีทุกขอริยสัจเป็นต้นนั้น พระองค์ทรง แสดงกิจที่พึงทำ ในอริยสัจแต่ละข้อเหล่านี้ไว้ ว่าทุกขอริยสัจ มี ปริญญาเป็นกิจ นะ ปริญญาแปลว่าการกำหนดรู้ นะ ทุกขสมุทัยอริยสัจ นะครับอริยสัจคือเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ อันได้แก่ตัณหานั้น มีปหานะ เป็นกิจปหานะแปลว่าการละ นะ ทุกขนิโรธอริยสัจอริยสัจคือ ธรรมที่ดับทุกข์อันหมายถึงพระนิพพานนั้น ก็มีสัจฉิกิริยา เป็นกิจ สัจฉิกิริยาแปลว่าการกระทำให้แจ้ง และก็สำหรับอริยสัจข้อสุดท้ายคือ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ อริยสัจคือก็ปฏิบัติให้ถึงซึ่ง ธรรมที่ดับทุกข์ นั้น ก็มี ภาวนาเป็นกิจ ภาวนาก็คือเจริญ นะเจริญนั้นหมายความว่ายังไม่เกิดก็ทำให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่มพูนให้มาก ยิ่งยิ่งขึ้นไปเขาเรียกว่าภาวนานะครับ วันนี้จะแสดงกิจ เฉพาะของอริยสัจข้อที่หนึ่งคือทุกข์เท่านั้น นะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่ากิจสามอย่างข้างท้าย นะ กิจสามอย่างที่เหลือ จะเป็นอันเข้าประชุม ก็ ในเมื่อเราได้ทำกิจอริยสัจข้อที่หนึ่งเพียงกิจเดียวคือการกำหนดรู้ นะครับ ถ้ามีการกำหนดรู้ทุกขสัจแล้วนะครับ นะการละสมุทัยเป็นต้นนะย่อมมีติดตามมาย่อม เป็นไปโดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายเป็นอีกแผนกหนึ่งต่างหาก นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติเอาก็จริงๆคือกำหนดรู้ทุกอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น กิจคือปริญญาการกำหนดรู้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านแบ่งขั้นตอนไว้ เป็น แบ่งตามขั้นตอนเป็นสามอย่าง นะเรียกว่ายาตปริญญาเป็นต้นนะครับ มีเนื้อความ ปรากฏอยู่ในปกรณ์วิสุทธิมรรคว่าติสโสหิโลกิยะปริญญา ญาตปริญญาตีรณะปริญญาปหานะปริญญา แปลว่าเป็นความจริงว่าโลกิยะ ปริญญา โลกียะปริญญาก็คือเป็นญาที่เป็นโลกี มีสามอย่าง คือญาตปริญญาตีรณปริญญาปหานปริญญานะฮะ การปฏิบัติเบื้องต้นก็เป็นโลกียปฏิปทากันไปก่อน ไม่ใช่พอปรารภการปฏิบัติเมื่อไรก็เป็นอันว่าถึงโลกุตตรธรรมกันเมื่อนั้น ยังนะครับ นะเพราะฉะนั้นในปริญญาอะไรที่เป็นไปก่อนหน้าที่จะบรรลุมรรคผล ก็เป็นเรื่องของโลกีนะครับเป็นฝ่ายโลกียธรรม นะเป็นไปใน กามาวจรกุศลอันสัมปยุตกับญาณนะถ้าพูดตามภาษาพระอภิธรรม จะขอพูดเกี่ยวกับ ญาตปริญญาก่อนนะ การกำหนดรู้คือได้รู้ นะญาตะแปลว่าได้รู้ นะครับ การกำหนดรู้อันเป็นการได้รู้นะได้รู้อะไร ได้รู้นามรูปนะครับ ชื่อว่าญาตปริญญา มีรายละเอียดในคำอธิบายของท่านเองอยู่อย่างนี้ว่า ปัญญาที่เป็นไปโดยเกี่ยวกับการกำหนดปัจจัตตลักษณะของธรรมเหล่านั้นนั้น นะอย่างนี้ว่ารูปมีความย่อยยับไปเป็นลักษณะ เวทนามีความเสวยอารมณ์เป็นลักษณะอย่างนี้เป็นต้นชื่อว่าญาตปริญญา นะ กำหนดรู้นามรูปด้วยกันทั้งนั้นนะครับปริญญาที่แปลว่ากำหนดรู้กำหนดรู้นามรูปด้วยกันทั้งนั้น นะแต่ว่าอันดับแรกนะครับ <coughs> ท่านบอกว่าการกำหนดนามรูปนะโดยเกี่ยวกับ ปัจจัตตลักษณะ แปลว่าลักษณะเฉพาะตน ของธรรมเหล่านั้นเหล่านั้นก็คือของนามรูปทั้งหลายนั่นเองนะครับ ได้ อย่างที่ยกตัวอย่างมาเช่นว่ารูป นะ มีความย่อยยับไปเป็นลักษณะ ลักษณะที่ย่อยยับไปเพราะปัจจัยอันเป็นข้าศึก เป็นลักษณะเฉพาะตัวของรูปธรรม นะไม่สาธารณะด้วยนามธรรมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นลักษณะที่ย่อยยับไปรูปณลักษณะนะจึงเป็นปัจจัตตลักษณะของรูปนะครับ เป็นปัจจัตตลักษณะของรูป นะ แล้วก็ ท่านยก ฝ่ายนามมาบ้างให้เห็นเป็นตัวอย่าง ว่าเวทนามีความเสวยอารมณ์เป็นลักษณะ เพราะลักษณะที่เสวยอารมณ์นี่มันเป็นลักษณะเฉพาะตัวของเวทนา นะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นสาธารณะ แก่นามธรรมอื่นๆเลย นะ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ถ้ากำหนดรู้นามรูป นะโดยการเข้าถึงปัจจัตตลักษณะได้ เขาก็เรียกว่าคนนี้ได้ปริญญา นะจะนับว่าเป็นญาตรีก็ได้ นะครับ <coughs> นะ ที่ชื่อว่ายาตปริญญานะครับ <coughs> ทีนี้ที่ท่านพูดอย่างนี้นะครับท่านก็พูดให้เป็นสาธารณะครอบคลุมไปทุกกรรมฐาน นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีรายละเอียด นะครับ ที่เป็นของเฉพาะกรรมฐานนั้นกรรมฐานนี้ เพราะเป็นการพูดคลุม ถ้าหากว่า จะแตกไปตามกรรมฐานที่ปรารภนะครับ ก็ไปอีกอย่าง ว่าเราจะเจริญธาตุสี่ นะหรืออย่างไร หรือว่า อะไร อิริยาบถสี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> นะ ปัจจัตตลักษณะเฉพาะตัวนะครับ เป็นอันปฏิเสธว่าไม่ใช่ลักษณะที่เป็นสาธารณะ นะเพราะลักษณะที่เป็นสาธารณะที่เขาเรียกว่าสามัญลักษณะก็มีอยู่ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นปัจจัตตลักษณะเฉพาะตัว เวลาเราไปเข้ากรรมฐาน นะปรารภวิปัสสนา ชื่อว่าเริ่มจะทำกิจของอริยสัจนะครับ การที่ เราผู้เป็นพระโยคาวจรนะปรารภ อารมณ์กล่าวคือนามหรือรูป แต่ละอย่างที่ปรากฏเฉพาะหน้า เป็นปัจจุบัน นะครับ มีการสำเนียกว่า เป็นนามอะไรเป็นรูปอะไร นะครับ และรู้ว่าเป็นนามนั้นเป็นรูปนี้ นะขอถามสักนิดว่ารู้ได้อย่างไร นะ นามเห็นไม่ใช่นามได้ยิน นะรูปยืนไม่ใช่รูปนั่งรูปเดินรูปนอนรู้ได้อย่างไร ทราบไหมครับทำไมถึงไม่ปะปนกัน เพราะว่าลักษณะของนามของรูปแต่ละอย่างเหล่านั้นมันไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันนี่คือปัจจัตตลักษณะ แต่ท่านไม่บอกไปนะครับ ในที่นี้เพราะในที่นี้ท่านประสงค์จะแสดงเป็นหลักการ นะเอาก็จริงๆอ่ะ ก็ต้องแตกไปตามกรรมฐาน นะครับ ต้องแตกไปตามกรรมฐานอีกนะฮะ นะเห็นไหมครับลักษณะของไอ้จักขุวิญญาณคือเห็นการเห็นภาพไปอย่าง นะ นั่นก็คือว่ามีการอะไรนะ กระทบกับรูปารมณ์ นะครับ ส่วนไอ้โสตวิญญาณก็ต้องไปกระทบกับ ไอ้สัทธารมณ์เสียงต่างๆนะ ปัจจัตตะเนี่ยมีองค์อยู่สี่นะครับ ลักษณะรสปัจจุปัฏฐานและปัฏฐาน นะครับ ลักษณะ รสปัจจุปัฏฐานปัฏฐาน นะ ลักษณะก็คือ อะไรนะครับ ก็ ที่ แสดงให้เห็นอย่างโจ่งแจ้งว่าธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมนี้ เป็นไปโดยทำนองรูปพรรณสันฐาน ที่เราเห็นหน้าบุคคลนี้แล้วก็รู้ว่าเป็นคนนี้ไม่ใช่คนนั้นนั่นคือลักษณะ นะ ส่วนรสนั้นก็ได้กิจหรือคุณสมบัติประจำตัวนะ เช่นลักษณะของอะไรดีนะครับ ของ อย่างของศีลอย่างนี้นะครับศีลก็เป็นนามธรรม นะ ศีล มีความเป็นที่ตั้ง นะ ของคุณธรรมทั้งหลายเป็นลักษณะนะครับคือของ สมาธิของปัญญาเพราะท่านบอกว่าต้องตั้งอยู่ในศีลก่อน และจึงเจริญสมาธิและปัญญาต่อไปได้ลักษณะของศีลนั่นคือความเป็นที่ตั้งแห่งคุณธรรม เป็นที่รวมของคุณธรรมทั้งหลายก็ได้ และก็ รสนะ ที่เป็นกิจของศีลนั่นก็คือการกำจัดความทุศีลเพราะปรากฏว่าเวลาเขาทำศีลให้เกิดขึ้น นะจิตใจประกอบด้วยศีลในเวลานั้นความทุศีลจะอยู่ห่างไกล นะจิตคิดที่จะฆ่าสัตว์เป็นต้นเกิดไม่ได้เลย นั่นคือรส ถ้าปัจจุปัฏฐานก็คือความสะอาดทางทวารสาม นะทางกายวาจาและใจ ถ้าปทัฏฐานเหตุใกล้ให้เกิดก็คือหิริ ความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวบาปทุจริต นะถึงธรรมอื่นๆนะครับก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อท่านไม่ได้กล่าวไว้ในละเอียด ให้ละเอียดแม้ในตำรา เราก็ไม่อาจจะรู้ได้หรอก ว่าที่เรากำหนดนามหรือรูปนั้นๆอยู่เราไปกำหนดเอาอะไรเข้า ลักษณะรสหรือปัจจุปัฏฐาน นะครับเราไม่อาจรู้ได้ เพราะผู้ที่แยกแยะได้ว่านี้เป็นลักษณะนี้เป็นรส นี้เป็นปัจจุปัฏฐานคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่เรารู้ก็ไม่พ้นไปจาก ลักษณะรสปัจจุปัฏฐาน นะครับที่เป็นเหตุให้เราแยกแยะได้ นะ ส่วนปัฏฐานนะเป็นเหตุ ตั้งอยู่ในฐานะเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะฮะ อย่างไรนะก็ตาม นะ จับเอาไอ้ลักษณะได้ก็ดีรสได้ก็ดีปัจจุปัฏฐานได้ก็ดีชื่อว่ายังถึงปัจจัตตลักษณะด้วยได้ด้วยกันทั้งนั้น นะครับ พูดง่ายๆว่าลักษณะก็เป็นลักษณะนั่นแหละรสก็เป็น ลักษณะ นะปัจจุปัฏฐานก็เป็นลักษณะ ที่เรียกว่าลักษณะก็เพราะว่าเป็นเครื่องให้กำหนดได้ว่า นะอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแยกแยะได้นั่นเอง นะครับ เหมือนอย่างที่พระเจ้ามิลิน รับสั่งถามพระนาคเสน ว่าธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นต้นเป็นไปร่วมกันอยู่ นะ ทำไมถึงได้แยกแยะได้ว่านี้ผัสสะนี้เวทนานี้สัญญานี้เจตนาเป็นต้น นะ พระนาคเสนท่านก็บอกว่าเพราะลักษณะต่างกัน นะแยกแยะได้ด้วยอาศัยลักษณะ นี่คือปัจจัตตลักษณะ นะครับ เวลาที่เราปฏิบัติไอการที่เราจะรู้ว่าในโลกนี้มีแต่นามและรูปเท่านั้นสัตว์บุคคลไม่มี เราจะต้องเข้าถึงความเป็นนามเป็นรูปอย่างแท้จริง ไอการที่จะเข้าถึงนะครับจะนับว่าเข้าถึงก็ต่อเมื่อ แยกแยะได้ นะว่าเป็นเพียงนามแต่ละนามเป็นเพียงแต่รูปแต่ละรูป เพราะถ้าหากว่าแยกแยะไม่ได้มันก็ยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่อย่างนั้น ด้วยว่าเวลารูปเกิด <coughs> ไม่ใช่มีแต่ รูปอันนั้นอย่างเดียวเท่านั้นรูปอย่างอื่นก็มีนามก็มี นะครับ <coughs> พร้อมๆกันเป็นไปด้วยกัน นามยังมีพิเศษอีกเกี่ยวกับว่านามมีหลายอย่างก็จริง แต่ว่าเป็นไปในอารมณ์เดียวกันนะเป็นเหตุให้เข้าใจว่าเป็นนามอันเดียวกันก็ได้ นะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นภาพ นะในเวลานั้นเราก็ชอบไม่ชอบไปด้วย นะไอ้นามคือการเห็นกับนามชอบไม่ชอบแล้วเป็นนามอันเดียวกันไหม ไม่ใช่อันเดียวนะ แต่มีใครรู้สึกบ้างว่าคนละนามเปล่าเลย นะก็เข้าใจว่าไอ้เราที่เห็นนั่นแหละคือนะ เป็นเราที่ชอบที่ไม่ชอบไอ้ภาพที่เห็น นะเป็นอันเดียวกัน นะ เพราะฉะนั้นแค่รู้ว่าเป็นนามจึงไม่พอแค่รู้ว่าเป็นรูปจึงไม่พอในอันที่จะกระจายกลุ่มก้อน ต้องรู้ว่าเป็นนามอะไรด้วยไอ้รูปอะไรด้วย นะครับ ทีนี้จะรู้ว่าเป็นนามอะไรรูปอะไรอย่างที่ว่านะทำอย่างไง มีอย่างเดียวเท่านั้นใส่ใจลักษณะ ที่ ไม่เหมือนกันที่เรียกว่าปัจจัตตลักษณะในที่นี้ คำว่าใส่ใจก็เป็นอันพูดถึงโยนิโสมนสิการ นะ ต้องใส่ใจลักษณะ ที่แตกต่างกันแห่งนามรูป ความเป็นกลุ่มก้อนจึงกระจายออกไป นะเมื่อความเป็นกลุ่มก้อนจึงกระจายออกไปความสำคัญว่าเป็นสัตว์เป็นคนก็ถูก กำจัดไปด้วยนะครับ ก็จะมีแต่นามแต่รูปจริงๆคราวนี้ นะไม่มีสัตว์ไม่มีคนนะครับว่างจากสัตว์จากคน นะ ไอ้ที่บอกว่านามรูปนามรูปมันใครมันก็พูดได้นะครับแต่นามมีหลายอย่างรูปก็มีหลายอย่าง นะถ้าว่านามแล้วนามอะไรบอกไม่ได้อย่างนี้ไม่ชื่อว่ายังถึงนามจริง รู้ว่าเป็นรูปแต่รูปอะไรบอกไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่ายังถึงรูปจริง นะครับในใจต้องรู้คำว่าบอกในที่นี้ก็คือว่า สามารถจะรู้ได้ นะว่าเป็นนามอะไรรูปอะไร นั่นก็คือว่า เข้าถึงปัจจัตตลักษณะ นะครับเป็นอย่างนี้ นะ อาการนั่งกับอาการยืนนะครับต่างกัน ทั้งที่ต่างกันนะครับในบรรดาอิริยาบถสี่เหล่านี้แต่คนเขาก็ไม่ใส่ใจ นะครับ ถ้าถามแล้วก็รู้ว่ามันต่างกันอาการนั่งก็อย่างหนึ่งอาการยืนอาการเดินอาการนอนก็อย่างหนึ่งเป็นรูปธรรมคนละอย่าง แต่ถ้าไม่ใส่ใจอาการที่ต่างกันเหล่านี้ นะมันก็รวมเป็นอันเดียวกัน ไอ้ที่ยืนนั่นแหละมานั่งไอ้ที่นั่งนั่นแหละมาเดินไอ้ที่เดินนั่นแหละมานอนอันเดียวกัน แต่ถ้าอันไหนปรากฏเป็นปัจจุบันก็ใส่ใจเฉพาะอันนั้น นะครับ นะ อันอื่นยังไม่มีก็ยังไม่ใส่ใจพอมีขึ้นมาก็ค่อยใส่ใจนะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะไอ้ความรู้สึกว่าเป็นอันเดียวกันมันจะถูก นะอะไรนะเขาท่านเรียกว่าคลายออกไปนะครับ นะ ก็เริ่มจะเข้าถึงความจริงของอิริยาบถสี่ว่าเป็นเพียงรูปธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่า นะ ปฏิบัติไปอย่างนี้แล้วถึงระยะเวลาหนึ่งนะ ไม่มีความ อะไรนะต้องไปกำหนดแยกแยะอีกเลย นะเอ๊ะ นะนามอะไรรูปอะไร ปรารภอารมณ์ปัจจุบันได้แล้วก็รู้ได้ไปเลยนะครับว่าเป็นนามอะไรรูปอะไร เรียกว่าท่านได้ปริญญานะ กล่าวนี้ได้ปริญญา นะครับ ปริญญาตรีญาตปิญญา นะเพราะฉะนั้นญาตปิญญา นะท่านจึงบอกว่า ได้แก่ นามรูปปริเฉทญาณ นะครับ ถ้าหากว่าปฏิบัติจนได้นามรูปปริเฉทญาณเอาไปเลยปัญญาตรีญาตปิญญา <laughs> ได้ไปเลยในตัวเสร็จนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังมีความเพียรความพยายามอยู่ นะ กล่าวคือคอยสำเนียกอยู่นะ ว่า ไอ้ที่ดูที่กำหนดรู้อยู่เนี่ยมันอะไรรูปหรือนามอะไรนะคอยจะใส่ใจลักษณะอยู่ ไม่ใส่ใจไม่ได้ถ้าไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่รู้อย่างนี้แล้วก็ปัญญานั้นยังไม่ได้หรอก นะครับแต่ว่า กล่าวได้ว่ากำลังทำความพยายามเพื่อจะได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ก็เกี่ยวกับว่า ไม่ต้องมี ความสำเนียกในเรื่องนี้อีกแล้วว่าใส่ใจอะไร นะครับ นะ อาการนั่งนะใส่ใจอะไรนะใส่ใจอาการนั่งนะครับต้องใส่ใจนะไม่ใส่ใจก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปนั่ง อาการยืนต้องใส่ใจนะต้องไม่งั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปยืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะยังไม่ถึงขั้นที่นับว่าเป็นปริญญา นะ แต่ว่านับว่าเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องได้ คนปฏิบัติถูกไม่จำเป็นว่าถูกแล้วก็เป็นอันว่าได้นามรูปปริเฉทญาณฉับพลันทันที อันนี้ก็ต้องขอพูดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตามสำนักต่างๆมียังมีคำพูดอย่างนี้อยู่ว่า เวลาเรากำหนดไปแต่ละทีว่าเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรนั่นแหละเป็นนามรูปปริเฉทญาณไม่ถูกนะครับยังไม่ถึงขั้นญาณอะไรถ้าเป็นอย่างนี้เลยนามรูปปริเฉทญาณมาแสนง่าย ได้กันเป็นแถวนะครับ <coughs> ไม่ต้องปล้ำกันเป็น6 เดือนเป็นปีอะไรอย่างที่คุณวิสุทธ์ตอนเริ่มเข้ากรรมฐานใหม่ๆนะมาถามว่า แต่ผมเอาจริงสัก6 เดือนว่างั้น นะ จะได้ไหมนะรูปปริเฉทญาณนะยังคงจะจำคำถาม <laughs> ตัวเองได้นะ กี่ปีละ10 กว่าปีแล้ว <laughs> ถามอย่างนี้นะ <coughs> นะ